ได้แป้งจี่มาแล้วนะคะ สองชิ้น ข้างทางสั่งด้วยความว่องไวชิ้นละ 10 บาท จะกินเลยไหม <laughs> แต่ว่าตอนนี้ฝนลงค่ะ ลงหนักด้วย ปิดกระจกก่อนนะ โอ้โชคดีมากเลย <laughs> ตอนนี้ช่วงเลือกตั้งหมายเลข 1 นะคะ อันนั้นเป็นหมายเลข 2 ดูสิ โอ้ อันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันเนาะ อ๋อ ไม่คนติดฝน <laughs> นะคะดูบรรยากาศค่ะ ฝนตก กางร่มเดินตากฝนดีค่ะโอ้ยจอดรถ 50 บาท โอ้ยอะโอ้10 บาทพอเพื่อกินพักกินเลยหมาภูเขา สัญลักษณ์มีร่มนะคะ น่ารักเชียว ที่นี่ดูแล้วจริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คืออากาศ แล้วก็บ้านเขาทำในสไตล์แนวเดียวกัน แล้วก็ดูว่ามีน้ำ มากลางคืนก็มีไฟให้ดูนิดหน่อยตามร้านค้าที่เขาเปิดไฟเหลืองๆอะค่ะ หน้าร้าน ของกินก็เปิดอยู่ประมาณสักสี่ร้านอะส่วนกลางวันก็มากกว่ากันนิดหน่อยหกร้านเจ็ดร้านไม่ได้ร้านเยอะแยะ ที่เหลือก็เป็นที่พักโฮมสเตย์คิดว่าก็มาก็ธรรมดาค่ะ You like it? This place?
Good, you very good.
Very cool เลยเหรอ But in my opinion, I think it's normal.